หนึ่งหัวใจที่เปี่ยมด้วยความรัก บุญราศีคุณแม่เทเรซา คุณแม่เทเรซาเกิดเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม ค.ศ. 1910 ที่หมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งในประเทศมาซิโดเนีย เมื่อท่านมีอายุได้ 19 ปี ได้เดินทางมายังเมืองกัลกัตตา ประเทศอินเดีย ในฐานะซิสเตอร์คณะแม่พระแห่งลอเรตโต โดยทำหน้าที่สอนหนังสือในโรงเรียนของคณะ จนถึงปีค.ศ. 1946 ท่านได้ตัดสินใจออกจากคณะซิสเตอร์ที่ท่านรัก เพื่อทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้ป่วยที่กำลังจะตายตามท้องถนน ให้ตายอย่างสงบและมีศักดิ์ศรีในบ้านที่ได้จัดเตรียมไว้ ต่อมามีซิสเตอร์และหญิงสาวจำนวนหนึ่งได้เข้าร่วมงานกับท่าน และได้รับการรับรองให้จัดตั้งคณะธรรมทูตแห่งเมตตาธรรม ในปีค.ศ. 1950 เพื่อใช้ชีวิตในชุมชนช่วยเหลือผู้ยากจน โดยเฉพาะผู้ที่ขัดสนที่สุด รักผู้อื่นโดยปราศจากเงื่อนไข ด้วยความรักของพระเยซูคริสต์เจ้า กัลกัตตาเป็นเมืองใหญ่อันดับสองของประเทศอินเดีย มีประชากรมากกว่า 10 ล้านคน มีสิ่งแวดล้อมที่จัดไว้แย่ที่สุดเมืองหนึ่ง สำหรับเมืองที่กำลังพัฒนา เบื้องหลังของความเจริญรุ่งเรือง คือยังมีผู้ยากไร้และถูกทอดทิ้งมากมาย แม้ในแหล่งเสื่อมโทรมจะมีคนอาศัยอยู่อย่างหนาแน่น แต่การหลั่งไหลของผู้ยากไร้ยังคงทวีมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อผู้คนถูกผลักดันให้เผชิญกับความยากจนที่แสนทารุณโหดร้าย จึงทำให้หลายคนไร้ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ คุณแม่เทเรซาและซิสเตอร์ของท่าน มุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือผู้ยากไร้ที่สุดในหมู่ผู้ยากจน ท่านได้ใช้สถานที่ซึ่งมีผู้บริจาคจัดเป็นบ้านสำหรับผู้ยากไร้และใกล้จะสิ้นใจ ท่านมีความเชื่ออันแน่วแน่เสมอว่า ผู้ที่ทนทุกข์ทรมานจะต้องได้รับความรักและการดูแลเอาใจใส่เฉกเช่นมนุษย์ อย่างน้อยสักครั้ง ในวาระสุดท้ายของชีวิต เขาต้องไม่ถูกปล่อยให้ตายไป โดยไม่ได้รับการเหลียวแล พร้อมกับลมหายใจเฮือกสุดท้าย ยังมีแสงสว่างของชีวิต เมื่อเขาได้พบว่ามีใครสักคนที่เข้าใจเขา สนใจเขา และรักเขา ทุกๆเช้า ซิสเตอร์จะออกไปทำงาน ที่บ้านสำหรับผู้ใกล้ตาย ที่บ้านของเด็ก ที่บ้านสำหรับคนปัญญาอ่อน ที่คลินิกรักษาโรคฟรี ในสถานีรถไฟ โรงเรียน แหล่งเสื่อมโทรม ทั่วทั้งเมืองกัลกัตตา คนยากจนต่างเฝ้ารอคอยคณะซิสเตอร์ ตามแหล่งเสื่อมโทรมหลายๆแห่ง มีผู้นำเด็กที่ถูกทอดทิ้งมาให้เลี้ยงดูหลายคน คุณแม่เทเรซาจึงต้องจัดหาบ้านให้กับเด็กเหล่านี้ ซึ่งต่อมาได้มีบ้านเลี้ยงดูเด็กอยู่ทุกภาคในประเทศอินเดีย ท่านคิดเสมอมาว่า เราไม่อาจทอดทิ้งแม้แต่ชีวิตที่เล็กที่สุด เด็กทุกคนที่เกิดมาล้วนแต่ได้รับความรัก คุณแม่กล่าวว่าเราไม่พยายามเปลี่ยนแปลงสังคม เรากำลังให้โอกาสแก่ใครก็ได้ ที่จะมาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นำความรู้ไปช่วยผู้อื่นให้รู้จักรัก ถ้าพวกเขารักกันและกันแล้ว เขาก็จะช่วยเหลือกันเอง นี่คือเป้าหมายของเราเพื่อจะเป่าประกาศต่อชาวโลกว่า พระเป็นเจ้าคือความรัก พระองค์ทรงรักโลก ทรงรักพวกเราทุกคน และนี่ยังเป็นการเปิดโอกาสให้คนรักพระเป็นเจ้าด้วยการกระทำที่เป็นรูปธรรม ทุกๆสัปดาห์ ซิสเตอร์จะขนยาและข้าวของเครื่องใช้ที่ได้รับมาจากทั่วทุกมุมโลก ขึ้นรถคลินิกเคลื่อนที่ให้ความช่วยเหลือแก่หมู่บ้านต่างๆ เป็นงานที่ต้องใช้เวลาและความอดทนในการช่วยเหลือผู้ยากไร้และใช้ชีวิตร่วมกับพวกเขา เพื่อให้พวกเขามีความหวังและไม่กลัวที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ไม่ว่าจะเป็นคนยากจน คนที่ป่วยไข้ คนโรคเรื้อน หรือคนที่กำลังจะตาย งานที่ทำเหล่านี้อาจเป็นแค่น้ำเพียงหยดเดียวในมหาสมุทร แต่ถ้าเราไม่ทำงานนี้ มหาสมุทรก็ขาดน้ำไปหนึ่งหยด เราไม่ควรหวาดกลัวที่จะมอบพระคริสต์ให้แก่ผู้อื่น ที่จะผลักดันความรักของเราให้แปลออกมาเป็นกิจการ ที่จะสวดภาวนา ทำงาน และทำให้การทำงานของเราเป็นการสวดภาวนา อาศัยกิจการซึ่งท่านกระทำเพื่อคนจนด้วยความรัก ผู้ที่เห็นเราจะเห็นพระคริสตเจ้าในตัวเรา โดยอาศัยแบบฉบับของคุณแม่เทเรซา คณะธรรมทูตแห่งเมตตาธรรม ได้เจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว มีหญิงสาวจำนวนมากที่สมัครใจเลือกใช้ชีวิตแห่งการอุทิศและการรับใช้ ด้วยการปฏิญาณตน ยึดถือความยากจน ความบริสุทธิ์ ความนบนอบ และการอุทิศตนเพื่อให้บริการแก่ผู้ที่ยากจนที่สุดจนตลอดชีวิต กระแสเรียกของเราคือ การเป็นของพระเป็นเจ้าโดยสิ้นเชิง จนไม่มีสิ่งใดที่สามารถแยกเราออกจากความรักของพระองค์ได้ สิ่งที่เราต้องทำก็ไม่ใช่อะไรอื่น นอกจากจะทำให้ความรักที่เรามีต่อพระคริสตเจ้าออกมาเป็นรูปธรรม สิ่งที่สำคัญนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับความจริงที่ว่า เราได้กระทำอะไรให้สำเร็จไปบ้าง แต่ขึ้นอยู่กับว่า เราได้ใส่ความรักของเราเข้าไปในกิจการในแต่ละวันของเรามากน้อยเพียงใดคุณแม่เทเรซาถึงแก่กรรมที่เมืองกัลกัตตาในวันศุกร์ที่ 5 กันยายน ค.ศ. 1997ณ เวลานั้น สมาชิกซิสเตอร์ของคณะธรรมทูตแห่งเมตตาธรรมมีอยู่ทั่วโลกกว่า 4,000 คน ดูแลสถานเลี้ยงเด็กกำพร้ามากกว่า 500 แห่ง โรงเลี้ยงอาหาร บ้านสำหรับคนใกล้ตาย ที่พักพิงสำหรับผู้ยากไร้ และคลินิกช่วยเหลือผู้ป่วย ทั้งในประเทศอินเดียและทั่วโลก นอกจากนี้ยังมีสมาชิกผู้ร่วมงานอีกมากกว่า 400,000 คน คุณแม่เทเรซาและคณะซิสเตอร์ของท่าน ได้ท้าทายโลกสมัยใหม่ของเรา ด้วยการดำเนินชีวิตและการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ยากจนที่สุด งานที่ซิสเตอร์กำลังทำอยู่นี้ เป็นงานที่ดูไกลตัวเราในชีวิตจริงหรือเปล่า คนโรคเรื้อน คนตาบอด คนป่วย คนพิการ ท่านสังเกตเห็นพวกเขาบ้างหรือเปล่า คนยากไร้ คนที่ต้องการความช่วยเหลือ ที่อยู่ในครอบครัวของท่าน อยู่ในชุมชนของท่าน อยู่ท่ามกลางพวกท่าน ท่านรู้จักพวกเขาไหม ความรักเริ่มต้นที่บ้านฉันใด ความยากจนก็จะต้องเริ่มต้นที่บ้านฉันนั้น ท่านจำต้องรู้ว่าใครว้าเหว่ ใครไม่ได้รับความรัก และถูกหลงลืมไว้ในบ้านของท่านเอง เพราะเราไม่สามารถทำสิ่งยิ่งใหญ่ได้ เราแค่ทำสิ่งเล็กๆ ด้วยความรักอันยิ่งใหญ่
Doesn't matter color, doesn't matter race, doesn't matter nationality, doesn't matter religion. Hindu, Muslim, Jews, Buddhists, Communist, Christian. Every single man, woman, child is the child of God, created in the image of God. And that is the most beautiful part, when once we realize that we are created by the same loving hand, that we are brothers and sisters.